สวัสดีครับ นี่คือขนส่งจังหวัดพะเยาครับผม นี่ครับ รถเมล์ลงขนส่ง รถเข้าบ่ได้ครับ ต้องจอดอยู่แถวนอกไว้ครับผม รถจอดอยู่แถวนอกไว้เลยครับ นอกจากรถเครื่องนะครับ จะลงได้บ่ได้บ่ฮู้ครับผม เอาบรรยากาศครับ รถเข้าบ่ได้ครับ ตอนนี้รถต้องจอดอยู่นอกไว้ครับ นี่คือปากตางตี้เข้าขนส่งนะครับ ถ้าบ่มั่นใจว่ารถเครื่องต่อของท่าน <laughs> จะดับบ่ดับนี่บ่ต้องมานะครับผม พอละ แต่ผมใจ๊ตั๋วนี้ครับ คาวาซากิครับผม พอละ แต่ผมจะปาลุยเลยครับ ของผมนี่ต่อมันสูงอยู่แล้วครับ เอาละ ถ้าใผบ่มั่นใจ๋บ่ต้องมานะครับผม ก็กระจังหน้ารถไผฮู้รู้มัน ขอท่วมอย่างหนักครับ บ่ นี่คือเส้นเข้ากว๊านพะเยาครับผม รถนี่ก็สามารถไปได้อยู่นะครับ พอละ ไปกันเลยครับ นี่ไปได้อยู่ นี่นะ <laughs> น้ำขึ้นมา น้ำขึ้นมาบนถนนให้แล้วครับ เอาละ โอ้ น้ำขึ้นเร็วมากครับ นี่ขึ้นมาบนให้แล้วครับ ถ้ารถต่อใผต่ำหรือว่าบ่มั่นใจ๋นะครับผม รถเครื่องนะ ว่าบ่ต้องมาดีกว่า ตะกี้ดับไปแล้วหลายคันแล้วครับ ดอ นี่คือหน้ากว๊านพะเยาครับ นี่คือเส้นหน้ากว๊านพะเยา เดี๋ยวผมจอดให้ผ่อเลยครับผม นี่คือบริเวณพญานาคนะครับ ตี้อยู่ ตี้หมู่เฮามาแอ่วกั๋นกู้เตื้อนะครับผม นี่บริเวณพญานาคเลยครับ <laughs> ลุยไปเลยครับผม คาวาซากินี่ต่อมันสูงอยู่แล้วครับ ลุยได้สบายมากครับผม พอละอ่อนเล่นน้ำหมดละ โอ้ เดี๋ยวนี้แต่เจ๊าได้ขึ้นมาน้อยเดียวครับ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาบนให้ละ ครับ ขึ้นมาบนให้แล้วครับผม นี่คือบรรยากาศหน้ากว๊านพะเยานะครับผม นี่ครับ ปาหื้อผ่อเลยครับ น้ำข้ามมาฝั่งให้แล้วครับ สวัสดีครับ ปามาดูบรรยากาศนะครับผม เดี๋ยวนี้ฝนตกลงมาแหมแล้วนะครับ นี่บรรยากาศกว๊านพะเยาครับ ตอนนี้น้ำกว๊านพะเยาขึ้นบนฝั่งแล้วครับผม หลายท่านหลายคนนะครับ ตี้สัญจรไปมาก็เดินระมัดระวังด้วยครับ ใผเอาลูกเอาหลานมาเล่นน้ำก็ผ่อจุ่มเน่อครับ น้ำนักน้ำหลายแต๊ผ่อลอ น้ำอย่าสุดลูกหูลูกต๋าครับ ผ่อครับผม นี่ครับ อันนี้บริเวณหน้ากว๊านพะเยาเลยนะครับ ผ่อลอ <laughs> ผม ตอนนี้ก็เริ่มมีฝนตกลงมาแล้วครับ ฝนเริ่มตกลงมาเรื่อยๆ นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าจะแห้งก่อครับผม แต่ถ้าคืนนี้ตกแหมก็น่าจะบ่แห้งเตื้อครับผม